สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาแกะกล่องสุ่มที่เป็นงานนอกกระแส แต่ว่าจะเป็นคอลเลคชันเกี่ยวกับ Animal นะคะ เป็นเกี่ยวกับสัตว์เนาะ เพราะว่าหนูคิดลินก็ชอบใช่ไหมคะหมามีเองก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่ากล่องสุ่มที่เราเลือกมาในวันนี้เป็นงานนอกกระแสที่มีราคาถูกราคาไม่แรงเลย แล้วก็น่ารักมากๆด้วย เราก็ได้มาทั้งหมดสองกล่องนะคะ เป็น เจ้า Nooki นะคะ กล่องนี้กับกล่องนี้นะคะเป็น Cute Attack เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ ตัวละครในกล่องกันนะคะว่า มีตัวไหนกันบ้างอ่ะเริ่มต้นจากเจ้า Cute Attack ตัวนี้นะคะ
หนูอยากเอากันนี้ก่อนนะ
แป๊บนึงนะคะลูก นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหนึ่ง Secret อืมแล้วดูแต่ละตัวสิคะว่ามันน่ารักมากๆเลยนะ ด้วยความที่มันเป็น Animal เนาะมันก็จะ เด็กๆก็จะชอบใช่ไหมคะ หนูคิดินก็ชอบใช่ไหม เพราะว่า มันเป็นสัตว์อะเนาะ มันก็จะตะมุตะมิก็จะเข้าถึงเด็กๆได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ น่ารักแน่นอนขนนุ่มๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ Cute Attack ตัวนี้จะมีแต่หัวนะคะ แล้วก็ไหนขอดูของหนูคริสลินหน่อยค่ะ Nooki นะคะ มาเต็มตัวเลย มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ กับสอง Secret แบบนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ อืม แบบนี้เองก็เลือกไม่ถูกเลยนะคะเนี่ยถ้ามันจะน่ารักแบบนี้ ถ้างั้นจะมาเริ่มแกะของคริสลินก่อนดีไหมคะ
มามีหนูอยากได้ตัวตาตายอ่ะ
หืม หนูอยากได้กระต่ายใช่ไหมคะลูก
ตาตายมันน่ารักอ่ะ
อืมกระต่ายมีชื่อว่า Little Rabbit นะคะ
หนูอยากชอบกระต่ายหนูมีกระต่ายมันน่ารัก
น่ารักใช่ไหมคะหมามีขอเลือกก่อนนะหมามีอยากได้อะไรเอ่ย อืม จริงๆมันก็น่ารักทุกตัวจริงๆนะคะ แต่หมามีขอเป็น Secret ดีกว่ามันได้ลุ้นดีนะ แต่ว่าหนูคริสลินอยากได้เป็นกระต่ายตัวนี้ค่ะหมามีขอเป็น Secret หนึ่งในสองตัวนี้แล้วกันเนาะ
หนูอยากล่าตัวตาตายมันไม่ได้สเก็ตแน่
<laughs> โอเค งั้นเรามาลุ้นกันนะคะ ให้หนูคริสลินแกะนะคะ อ่ะ
เก็บของ
อืม แต่หนูต้องแกะดีๆนะลูก นี่นี่มาหมามีช่วยเลาะให้ก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่าแต่หนูทำ เพียงแต่ว่าหนูหนูทำขาใช่ไหม
<laughs> หนูยังเล็กอยู่ไงคะลูก ปึ๊บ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  ค่อยๆอ่าได้แล้วค่ะเรียบร้อย ลุ้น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 แทนลูก
ถึงอะไรอ่ะเออถึงจะจบเลยอ่ะ
อ่า ค่อยๆอย่าให้มันมีเห็นการ์ดนะมันมีไม่อยากเห็น แอบเกรงแอบเกรง
แอบตรงนี้
อืม ลุ้นไปกับลูกด้วยแล้วเนี่ย
อืม ไม่
ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้แกะ
ไหน มีสินี่ไงคะ นี่อ่ะ ค่อยๆฉีกค่ะ ค่อยๆนะเบาๆ ลุ้นลุ้นลุ้น อ่ะมามีแกะให้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวมามีจะให้ลูกดูสีนะคะมามีกลัวเห็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวมามีจะไม่ตื่นเต้น ลูกเห็นหรือยังคะ สีอะไรคะ
สี
สีอะไรคะ
สีเหลือง
อ๋อเจ้าสีเหลืองเป็นรู้สึกจะเป็นอันนี้ใช่ไหม อ๋อ คอกี้ นี่นะคะ
อืมตามันอ่ะ
โอ้ น่ารักค่ะลูก ไหนขอมามีดูหน่อยค่ะ
ตาบือฉมังเลย
<laughs> ทำไมลูกพูดจาแบบนั้น น่ารักดีค่ะ นี่นะ ตาโตๆแป๋วๆ มีอุ้งเท้าแบบนี้นะคะ อืม สีเหลืองสดใสมากเลย หางจุ๊บๆ ตะมุตะมี แล้วก็มีผ้าพันคอแบบนี้นะคะ โอเค แขนน้องก็น่ารักค่ะ นี่ อ่ะ โอเค ถ้างั้นเรามาลุ้นของมามีกันดีไหมคะ
หนูอยากเราให้หนูเลือกของมันนี้ก่อน
อืม อ่ะได้สิ ได้สิ ไหนดูสิ
หนูอยากได้ตัวนี้
โอ้ใจตรงกับมามีเลยค่ะ มามีก็อยากได้น้องวัวเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ หนูคริสตินกับมามีหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้ตัวนี้กัน เป็นน้องวัวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้น้องวัวกันหรือเปล่าเนาะ
อืม
กล่องนี้แอบมีสภาพเยินๆนิดนึงเพราะว่า เดินทางมาไกล
งั้นหนูต้องจับลาไว้นะมันมันจะหลอกตา
กลัวมากเลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อ๋อ หนูคิดเป็นหลับตาเลยอ่ะ ลุ้นใช่ไหมคะ ลุ้นนะ โอเค อ่ะ ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะว่าวันนี้กันหนูคริสตินได้อะไร ได้อะไรคะ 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 คำก่อนคำ จ้าเอ๋ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้องหมาค่ะ
มาหนูอยากได้ตัว
โอ้ เราได้น้องหมานะคะ แต่น้องหมาก็น่ารักค่ะลูก ดูสิ น้องก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
มันมีมันมันมีรอยจับตาสิ
อื ม แล้วก็มีนี่ค่ะ ตาขยับไม่ได้ค่ะลูก ตาเป็นแข็งๆค่ะ เลื่อนไม่ได้นะ นี่นะคะ มีที่เกี่ยวสายมาให้สองข้างด้วย แต่รุ่นนี้ไม่มีซิปนะคะ
นะ
โอเค มาดูสิ อืม เป็นน้องหมาจริงๆด้วยค่ะ นี่มีกระดูกอยู่บนหัว
เปิดหู
แล้วก็มีหางจุ้มปุ๊กอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
หนูดูการหนูหน่อยสิ
โอเค วันนี้สัตว์สองตัวที่เราได้นะคะก็น่ารักทั้งคู่เลย
มันมันไม่มันไม่ค่ะให้หนูดูการหนูก่อน
ค่ะ อ๋อ การ์ดของหนูใช่ไหมคะ มามามาโชว์หน่อย
โอ้ ยเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่ค่ะ โอเค เราสองคนวันนี้ได้สองตัวนี้ก็น่ารักนะคะ นะ ถือว่าไม่ผิดหวัง แต่ถ้าได้สีเขียวมันมิจะปวดใจมากเลยเพราะสีเขียวเราเต็มตู้เราลูก โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ บ๊ายบายดีไหมคะ บ๊ายบาย รอบหน้าเราจะมาแกะกันใหม่นะคะ เราก็จะลุ้นอีกนะ ดีไหม
ทางมันไม่ออก
โอเคค่ะบ๊ายบาย
เอ้ยของแม่มี่ของแม่มี่
อืม ใช่ ในการ์ดของน้องหมาค่ะ
เรียนนี้กับของหนู
อืม
ของหนูเป็นตัวอะไรอ่ะ
น่ารักออก คอกี้ค่ะ โอเค
ทำไมหนูอยากได้ตัวนี้อ่ะ
ก็ใช่ไงคะลูก ก็คือตัวนี้แหละค่ะ ถูกแล้ว นี่ไง ไม่เหมือนตรงไหนอ่ะ นี่ไง เห็นไหม สีเหลืองเหมือนกันด้วย
แม่อยากได้ตัวนี้
อ๋อ กระต่ายข้างบนน่ะเหรอ อืม บางทีเราก็ต้องผิดหวังบ้างนะคะลูกเนาะ ไม่มีอะไรสมใจไปทุกอย่างนะคะ เรียนรู้กับความผิดหวัง แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ เพราะจริงๆมันก็น่ารักนะ มองความน่ารักของมันให้ออกนะคะ โอเค วันนี้เรามาบ๊ายบายกันเถอะ บ๊ายบาย